พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก หนึ่งสามแปด หนึ่งสามแปดฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกหนึ่งสามแปด ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่หลักที่หกออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก ศูนย์สี่สาม ศูนย์สี่สามฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกศูนย์สี่สาม รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาท จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัว อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวของครั้งสุดท้าย จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สี่หลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก หก หก ห้า หก หก ห้าฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกหก หก ห้า รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาท จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะหลักหน่วยคือผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนางสาวกรกฎศรีสมานนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ และหลักสิบคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมนิมิตพุกงามหัวหน้าภาควิชาอนุรักษ์วิทยาคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลขที่ออก เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลขที่ออก เก้า เจ็ด รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาท พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ เมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหาก และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีนะคะจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลัก ขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลขสี่ กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนางสาวกรกฎศรีสมานนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขสาม กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนายพัฒนพลชื่นชอบผู้อำนวยการส่วนอำนวยความเป็นธรรมสำนักการสอบสวนและนิติการจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขหก กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกหญิงปุณณดาตันติยานนท์รองผู้บังคับการกองการต่างประเทศจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขสองกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมนิมิตพุกงามหัวหน้าภาควิชาอนุรักษ์วิทยาคณะวรรณศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขหนึ่งกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนผู้แทนกระทรวงการคลังนางบุษกรเนนสูงเนินนักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะและหมายเลขสุดท้ายนะคะได้หมายเลขห้ากรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบผู้แทนภาคประชาชนนายกิตินัยสาครวิสัยผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทยูโรโอเรียนเต็ลเทรดดิ้งจำกัด จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะ ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลัก ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลขที่ออก ห้า สอง เก้า เก้า สอง สี่ ห้า สอง เก้า เก้า สอง สี่ ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลขที่ออก ห้า สอง เก้า เก้า สอง สี่ โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือ ห้า สอง เก้า เก้า สอง สาม ห้า สอง เก้า เก้า สอง สาม และ ห้า สอง เก้า เก้า สอง ห้า ห้า สอง เก้า เก้า สอง ห้า รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ารางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลที่หนึ่ง ห้า สอง เก้า เก้า สอง สี่ ห้า สอง เก้า เก้า สอง สี่ รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง ห้า สอง เก้า เก้า สอง สาม ห้า สอง เก้า เก้า สอง สาม และ ห้า สอง เก้า เก้า สอง ห้า ห้า สอง เก้า เก้า สอง ห้า รางวัลที่สองครั้งที่หนึ่ง เก้า สี่ ห้า หก ห้า เก้า เก้า สี่ ห้า หก ห้า เก้า รางวัลที่สองครั้งที่สอง สี่ สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า รางวัลที่สองครั้งที่สาม ศูนย์ สอง สาม เก้า สี่ ห้า ศูนย์ สอง สาม เก้า สี่ ห้า รางวัลที่สองครั้งที่สี่ สี่ สอง สาม แปด ห้า ห้า สี่ สอง สาม แปด ห้า ห้า รางวัลที่สองครั้งที่ห้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด รางวัลที่สามครั้งที่หนึ่ง หก สอง สี่ ห้า